สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอฟ ซี ของเราเช่นเคยเลยอ่ะกระโดดเลยครับพี่กระโดดไปแล้วเลิศกระโดดหน่อยโอ้ กระโดดไปไหนน่ะกระโดดไปไหน <laughs> โอเคครับผม วันนี้นะครับเราจะพาน้องๆของเรามาทำเทศกาลแห่เทียนกันเองซึ่งเดือนหน้านะครับก็คือจะเข้าพรรษาแล้วนั่นเองนะครับ เราก็เลยจะมาลองทำนะครับ เทศกาลแห่เทียนกันก่อนนั่นเองโดยเทศกาลแห่เทียนนะครับก็น่าจะมีกันทุกจังหวัดเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นเทศกาลเข้าพรรษาเนี่ยนะครับ ชาวพุทธเนาะอย่างเราก็ต้องมีเทศกาลแห่เทียนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเทศกาลแห่เทียนที่ดังๆเนาะก็จะมีเทศกาลแห่เทียนอุบลนะครับแล้วก็เป็นเทศกาลแห่เทียนของโคราชนั่นเองนี่กำลังดังมากเลยบอกเลยว่า ปีที่แล้วคือสร้างไวรัลใน TikTok มากกับเพลง Welcome to อุบลราชธานีนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพาน้องๆของเรานะครับ มาทำขบวนแห่เทียนกันนั่นเอง โดยที่น้องๆนะครับจะจับทีมกันเองนะครับ แต่ละทีมตั้งชื่อหมู่บ้านขึ้นมานั่นเองแล้วก็ไปอยู่กันเป็นขบวนหมู่บ้านนั่นเองให้น้องๆทำกัน โดยแต่ละหมู่บ้านนะครับก็จะต้องมีขบวนนะครับ ซึ่งเป็นขบวนของแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งก็เป็นรถเทียนนั่นเองนะครับ ในขบวนจะมีเป็นรถลำโพงด้วยก็ได้นะครับ แบบว่าไปเต้นโยกย้ายใส่สะโพกอย่างงี้หรือว่าจะมีเป็นรถไถนานะครับแบบมาแบบ feel เกษตรกรนะครับแบบชาวไร่อ่ะอันนี้ก็สามารถทำได้นะว่าเป็นการสืบสานประเพณีนั่นเอง หรือว่านะครับจะมาเป็นรถเทียนเพียวๆเลยนะครับ เน้นสวยอลังการก็สามารถทำได้นะครับผม แล้วแต่คนจะเลือกสรรได้เลย แต่สิ่งสำคัญนะน้องๆจะต้องใส่คำว่าวัฒนธรรมประเพณีเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็ไปหาได้เลยว่าแต่ละที่จะใช้วัฒนธรรมหรือประเพณีอะไรใส่เข้าไปนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าใครที่มาทำคลิปกับเราในวันนี้บ้างนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ในการ ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับ มาเรามาดูกันเลยว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาทำคลิปกับเราบ้างโอ้ยใครมานอนชักอยู่ตรงด้านนี้ คนนี้ก็จะเป็นโอ้ยโอ้ยหนูพี่อ่านชื่อไม่ได้ไม่ใช่หรอกอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะครับอ๋อผมคือ พี โอ โอ สามแปดเจ็ดตัวจริงแล้วกูคือใครวะเนี่ยตัวปลอมมาเนี่ยคนต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยน้องพีซนะครับยืนเต้นโดดิดงอยู่ตรงด้านนี้อุ้ยชุดคนนี้สวยมากน้องออมสินนะครับคนที่กระโดดไปเมื่อกี้ไม่ใช่หรอแม่มาโผล่ตรงนี้แล้วอุ้ยชุดเครื่องประดับเอยใดสวยมากครับ คนต่อมาก็จะเป็นน้องแฟงนะครับ น้องแทนเออ อันนี้ก็จะเป็นนะครับโอ้ยใครมาเดินผ่านหน้าผ่านตาเราไปเนี่ยใครว่าคนเดิมคนเดิมคนต่อมานะครับ ก็จะเป็นน้องคิวคิวเป็นเจนุสนะครับ น้องมาม่าผัดนั่นเองนะครับ น้องนัวนี่น้องซอนอนะครับ แล้วก็น้องหน้านวลวิใครวะเนี่ยไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย คนต่อมานะครับก็จะเป็นน้องเลนนะครับ น้องตะนอย น้องการ์ตูนนะครับ แล้วก็น้องไมกี้นะครับ น้องเอกนะครับ และคนสุดท้ายก็จะเป็นน้องคอร์สนั่นเองเอ อแต่ละโอ้ยแมวเอ้ยไปยืนดีๆนะครับโอเคนะครับและนี่ก็คือคนที่จะมาทำขบวนวันนี้ของเรานั่นเองนะครับนั่นคือขบวนแห่เทียนนั่นเองครับถ้าพร้อมกันแล้วแยกย้ายกันไปจัดหมู่บ้านของตัวเองได้เลยครับผมจัดการเลยโดยขบวนรอบนี้นะครับเราจะไปแต่งกันนะครับอยู่ที่ด้านหลังนะครับสนามบินนั่นเองก็สามารถไปเลือกสรรกันได้เลยเลือกสรรพื้นที่กันได้เลยนะครับใครไม่มีหมู่บ้านเดินมาหาพี่นะเดี๋ยวพี่หาหมู่บ้านให้นั่นเองโอ้ยทุกคนเขามีการมาแอบซุ่มด้วยนะเว้ยนี่เขามาแอบซุ่มทำอะไรนี่รถหงรถแห่มาแอบซุ่มหลังเสาแหม โอ้โหเป็นรถแห่อุ้ยดูหน้าตาดูเป็นรถแห่ดูแบบสวยงามมากแต่วางเบี้ยวนะเนี่ยมันเบี้ยวๆเนี่ยแต่ก็สวยอุ้ยทำดีทำดีทำดีข้างล่างนะครับเขาก็เริ่มมีการวางโครงในส่วนของรถนะครับรถแห่เทียนของแต่ละหมู่บ้านนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้ชื่อหมู่บ้านมาแล้วด้วยนะมีหมู่บ้านนะครับที่ชื่อว่าดอกสะแบงด้วยโอ้โหชื่อหมู่บ้านก็คือเลิศสแมนแตนมากชื่อหมู่บ้านฉ่ำวาว Amazing Jingle Bell สุดๆนะครับมาด้านนี้น้องพอสนะครับสายแต่งรถเลยนะคนนี้ขบวนคือสุดยอดมากแล้วรอบนี้นะครับซึ่งตรงธีมน้องนะครับน้องเป็นคนขอมาแล้วแหละว่าอยากจะทำนะครับในส่วนของงานแห่เทียนนั่นเองนะครับซึ่งมีน้องหลายคนขอมานะไม่ใช่แค่พอสขอคนเดียวนะครับมีหลายๆคนขอมาในธีมนี้มากๆว่าเฮ้ยอยากได้รถแห่เทียนซึ่งก็จัดให้ครับผมแล้วน้องทำออกมานี่โอ้โหเริ่มมีเขามีโครงพญานาคนะครับสวยงงสวยงามมากมีหางและมีหางมีหัวเริ่มเป็นรูปเป็นร่างให้เห็นแบบเด่นชัดแล้วเฮ้ยนี่แอบดีนะเรียกบอกกันเลยว่าทำออกมาได้สุดยอดมากสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดใจคลิปนี้นะคือกดไลค์คลิปนี้นั่นเองแล้วก็นะครับคอมเมนต์นะว่าหนูอยากมาทำคลิปด้วยเดี๋ยวพี่จะไปตอบนั่นเองนะครับแล้วก็จะเอาลิงก์ดิสไปวางให้โอเคครับมาดูที่อันนี้เลยน้องการ์ตูนนะครับอันนี้ก็เป็นตัวตึงอีกหนึ่งคนเลยนะที่ได้ Cat of the Best นะครับเป็นผู้ชนะ Cat of the Best นะครับหรือว่าผู้ที่มีคะแนนที่หนึ่งเยอะที่สุดในซีซั่นที่แล้วคนนี้ต้องบอกเลยว่ารอบนี้ก็คือทำออกมาได้แจ่มแมวไม่ต่างจากรอบที่แล้วสักเท่าไหร่เลยเออสวยเนี่ยเริ่มมีเขามีโครงเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา มากับด้านนี้บ้างนะครับนี่เลยกับน้องแฟงนะครับเออมีการวางฐานอย่างสวยงามในส่วนของน้องแฟงวางฐานสวยมากวิอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เริ่มสวยเป็นรูปเป็นร่างมากแล้วก็ชัดเจนนะครับมากับฝั่งนี้มีการนะครับ costing นี่ครับชุดกันมาแล้วหมู่บ้านเกวรินนี่ถือป้ายเหรอชุดสวยชุดสวยเอยดงเอยได้มาด้านนี้เขาก็มีการแอบมาแต่งกันที่มุมป่ามุมเขาเนาะโอเคแล้วเขามาแอบแต่งอะไรกันตรงป่าตรงเขาวะดูดิมีการมาเดินแอบด้วยโอเคเดี๋ยวเราจะรอดูตอนที่น้องๆทำเสร็จกันเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เราจะไปนะครับจัดสถานที่นะครับหรือว่าวางไฟนั่นเองเราจะวางไฟแบบริมถนนนะให้แบบว่า สวยๆนั่นเองวันนี้เดี๋ยวเราจะหาที่แห่แล้วกัน ว่าเราจะแห่ไปไหนเพราะว่าปกติเราแห่ไปทางนู้นใช่ไหมวันนี้เราจะเปลี่ยนบ้างเราจะแห่ไปด้านอื่นกันบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอหามุมก่อนว่าเราจะแห่ไปด้านไหนกันดีแต่พยายามอยากจะแห่เข้าเมืองแต่แบบอยากอยากแบบอยากดูแบบที่ที่มันไม่เหมือนเดิมบ้างเพราะถ้าแห่เหมือนเดิมทุกครั้งมันดูแบบคลิปมันดูซ้ำแล้วก็ดูจำเจเดี๋ยวขอเลือกสถานที่สักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับ
One hour later.
นี่ทุกคนตอนนี้นะครับขบวนแห่เทียนของเราก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแห่กันเลยนะครับของแต่ละหมู่บ้านอุ้ยแต่ละหมู่บ้านก็คือเลิศสแมนแตนกันทุกหมู่บ้านเลยนะครับอุ้ยคำเก่ามากคำเก่ามากอะไรมันจะเก่าขนาดนั้นสแมนแตนมานะอันนี้ก็จะมีความนะครับสวยงามของแต่ละขบวนอย่างชัดเจนนะครับผมสวยมากแต่เราจะมาดูรายละเอียดของแต่ละขบวนตอนแห่กันนะครับเพื่อเราได้บอกให้น้องๆค่อยๆขับช้าๆกันแล้วคันนี้เหมือนมากนะต้องบอกเลยว่าคันนี้เหมือนมากดูสวยดูอลังการมากเลยนะครับถ้างั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแห่ขบวนกันแล้วนั่นเองนะครับแต่ละหมู่บ้านเราจะแห่กันไปอย่างช้าๆนะครับเราก็จะไปประกาศกันที่ในงานนะครับซึ่งอยู่สนามบิน Brookhaven นั่นเองเราจะไปประกาศที่นั่นว่าใครนะครับจะเป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้นะครับกับขบวนแห่เทียนประจำ Brookhaven นะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นเองรอบที่หนึ่งนะครับอาจจะมีรอบที่สองไงมารอบที่หนึ่งไว้ก่อนรอบที่สองอาจจะเป็นวันใกล้ๆวันจริงนะครับก็อาจจะมีแห่เทียนอีกนั่นเองรอชมได้เลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้นะครับและที่สำคัญนะอย่าลืมกดเข้า Discord นะครับใต้ description ให้กันด้วยนะครับมาถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับเราจะส่งสัญญาณให้กับน้องๆกันนะครับว่าเราจะเริ่มแล้วนั่นเองเดี๋ยวเราจะเริ่มส่งสัญญาณกันเลยนะครับสำหรับสัญญาณการออกขบวนในวันนี้ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับขบวนเริ่มได้เลยครับมานะครับกับขบวนแห่เทียนพรรษานะครับใน Brookhaven วันนี้โอ้โหกับขบวนแรกนะครับนี่มหาเทียนพรรษานะครับอุ้ยสวยงามมากจากวัดเดชอุดมนี่อุ้ยอลังการงานสร้างสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นั่นเองคันต่อมานะครับก็จะเป็นรถแห่นะครับตึมตึมตึมนะครับจากวัดเดชอุดมนั่นเองก็จะมันนิดนึงมันสุดแสนอลังการเลยนะครับกับขบวนต่อมาขบวนต่อมานะครับขบวนจากหมู่บ้านโอ้ยอันนี้เป็นหมู่บ้านเบญจะนะครับอ่าเบญจมะนะครับเบญจมานั่นเองอ่าไม่ใช่เบญจมานะครับเบญจมานั่นเองคันนี้ก็คือมาอย่างอลังการนะครับจากวัดพระธรรมกาย <laughs> เลิศมากโดยขบวนนะครับจากนะครับวัดพระธรรมกายนะครับหรือว่าขบวนจากหมู่บ้านเบญจมานะครับเป็นขบวนที่แบบว่าอลังการมากวิมีนกยูงด้วยอันนี้น่าจะมานะครับจากธีมนะครับป่าหินมะพานนั่นเองโดยนะครับสอดแทรกนะครับสัตว์จากป่าหินมะพานนะครับและเหล่าพญานาคม้าที่อยู่ในป่าหินมะพานนะครับลงมาใส่นั่นเองเออสำหรับขบวนจากวัดพระธรรมกายนั่นเองมาดูกับขบวนต่อมากันด้วยนะครับขบวนต่อมามาจากนะครับการแห่เทียนพรรษาหมู่บ้านสิริขวัญนะครับโอ้โห สำหรับหมู่บ้านนี้มาด้วยความอลังการงานสร้างนะครับต้นเทียนใหญ่มากเลยนะครับสำหรับหมู่บ้านนี้โอ้โหในเรื่องของต้นเทียนต้องบอกเลยว่าอลังการงานสร้างสุดๆนะครับและหมู่บ้านสุดท้ายนะครับและหมู่บ้านนี้มีนางถือป้ายมาถึงสองคนนั่นเองนะครับกับหมู่บ้านเกวรินนี่จากหมู่บ้านเกวรินนะครับจะมีรถนำขบวนมาถึงสองคันกันเลยทีเดียวโดยรถนำขบวนในรอบนี้มีความอลังการงานสร้างมากโอ้โหสวยงามครับและรถเทียนใหญ่ในรอบนี้นะครับมาในตรีมนะครับต้นเทียนพรรษาสุขใจเออสวยงามและอลังการมากครับสำหรับหมู่บ้านเกวรินนั่นเองนี่นะครับในส่วนของหมู่บ้านเกวรินต้องให้ชื่นชมในเรื่องของการเดินนะครับขบวนอย่างสวยงามของหมู่บ้านเกวรินนั่นเองโดยมีคนถือป้ายเป็นจำนวนสองคนนะครับโดยน้องหน้านวลนะครับถือป้ายหมู่บ้านเกวรินนั่นเองและน้องซอนอถือป้ายวัฒนธรรมไทยรักษาไว้สืบต่อรุ่นสู่รุ่นนั่นเองครับโอ้อลังการมากสำหรับขบวนนี้นั่นเองตอนนี้นะครับขบวนของเราได้ใกล้สู่นะครับจุดสิ้นสุดนะครับหรือว่าจุดจอดขบวนแล้วนั่นเองนี้ตอนนี้ผู้ถือป้ายนำขบวนนะครับคุณลียาได้เข้าสู่ขบวนพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้สุดอลังการงานสร้างมากโดยขบวนแห่เทียนนะครับการแห่เทียนเนี่ยจะเป็นการนะครับเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับซึ่งพิธีกรรมนี้ก็จะให้ซึ่งความสามัคคีนะครับแก่คนในหมู่เหล่านั่นเองและการนะครับมอบเทียนเนี่ยก็จะเป็นการนะครับส่องสว่างสู่ทางธรรมนั่นเองนะครับทำให้พระธรรมคำสอนส่องสว่างไกลไปนั่นเองเออโดยขบวนแห่เทียนนะครับจะมีการตกแต่งต้นเทียนอย่างสวยงามด้วยลวดลายแกะสลักนะครับทางพระพุทธศิลป์นะครับอย่างสวยงามนะครับและมีรายละเอียดมากโดยรอบนี้นะครับในในการทำรอบนี้ของเราก็มีการนะครับทำโดยใช้ของใน Brookhaven นะครับมาทำให้กลายเป็นต้นเทียนพรรษานั่นเองเอออลังการมากต้องบอกเลยนะครับในวันนี้นั่นเองซึ่งในช่วงเข้าพรรษานะครับก็จะมีการจุดในโบสถ์ด้วยนะเพราะว่าจะเป็นการเข้าพรรษานะครับสามเดือนของพระภิกษุสงฆ์นั่นเองเนาะสมัยก่อนเนาะเขาก็จะใช้เทียนกันนะครับการหล่อเทียนเข้าวัดนี่ก็จะหมายถึงว่าเราได้หล่อเทียนนะครับไปให้ถวายพระได้ใช้ในช่วงพรรษานะครับเพราะว่าในช่วงพรรษาเนี่ยพระจะไม่สามารถนะครับออกจากวัดได้เป็นเวลาสามเดือนเลยนั่นเองอู้ก็คือแบบความรู้แน่นนะครับในช่วงนี้ก็พยายามอินเสิร์ตข้อมูลนะครับช่องเราอาจจะไม่ใช่ช่องความรู้เนาะในเรื่องของความรู้อาจจะไม่แน่นมากนะครับแต่ดูเพื่อความสนุกสนานแล้วกันเนาะผิดพลาดประการใดนะครับสามารถเม้นเอาไว้นะครับเป็นความรู้เพิ่มเติมเอาไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับโอ้ตอนนี้ขบวนของเราก็เรียงเป็นที่เรียบร้อยอย่างสวยงามและเดี๋ยวเราจะมารอประกาศกันเลยนะครับว่าหมู่บ้านที่ได้เป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้นะครับจะเป็นหมู่บ้านไหนนั่นเองรอดูรอชมได้เลยครับตอนนี้นะครับแต่ละหมู่บ้านเรียงแถวกันเลยนะครับให้สวยงามเลยจัดการตัวเองนะครับเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าหมู่บ้านไหนจะเป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้ไปนะครับเพราะว่าแต่ละอันก็คือสวยมากนะต้องบอกตรงๆเลยว่าสวยมากดูพูดดูเป็นพิธีการมากเลยอ่ะเออดูเหมือนงานแห่เทียนจริงๆอะไรครับเนี่ยอย่าลืมนะช่องเราเป็นสตรีมเมอร์นะครับ <laughs> ลืมลืมจุดนี้ไป และหมู่บ้านนะครับเราจะมาเริ่มให้คะแนนแต่ละหมู่บ้านหมู่คะแนนเต็มนะครับจำนวนหนึ่งร้อยคะแนนครับผมและหมู่บ้านเดชอุดมได้คะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนที่คะแนนที่ได้นะครับจากหมู่บ้านเดชอุดมคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนได้ไปที่เก้าสิบห้าคะแนนครับโอ้ยคะแนนเออร้นมากที่เก้าสิบห้าคะแนนครับขอแสดงความยินดีกับหมู่บ้านเดชอุดมเก้าสิบห้าคะแนนครับหมู่บ้านต่อมากันบ้างกับหมู่บ้านเบญจมานะครับน้องคิวเป็นคนถือป้ายในวันนี้นั่นเองอุ้ยโชว์สวยอลังการมากสำหรับหมู่บ้านนี้นะครับต้องให้ในเรื่องของรายละเอียดนะครับภายในมากๆในเรื่องของรายละเอียดถือว่าสวยนะครับในเรื่องของรถเทียนคันนี้และคะแนนของหมู่บ้านเบญจมาคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนไปที่เก้าสิบห้าคะแนนครับโอ้คะแนนเท่ากับคะแนนนี้แล้วเรียบร้อยคะแนนต่อมานะครับผมกับหมู่บ้านสิริขวัญนั่นเองคะแนนเต็มหนึ่งร้อยคะแนนได้ไปที่ อันนี้ต้นเทียนใหญ่มากเลยนะครับเก้าสิบสี่คะแนนครับขอแสดงความยินดีด้วยและคะแนนนะครับหมู่บ้านสุดท้ายหมู่บ้านเกวรินและหมู่บ้านที่ได้คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนหมู่บ้านเกวรินได้คะแนนไปที่บ้านนี้นะครับหนึ่งร้อยคะแนนจะได้ไปที่เก้าสิบสามคะแนนครับโอ้ยสุดยอดมากแต่ละหมู่บ้านนะครับฉะนั้นเซิร์ฟนี้เห็นความตั้งใจของแต่ละคนนะครับที่ทำขบวนแห่ออกมาได้อลังการมากขอยกให้กับทุกคนนะครับเป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้ไปเลยแล้วกันแบบไม่ต้องเกี่ยงแบบไม่ต้องอะไรกันเลยนะครับเป็นที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้ไปได้เลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้นะครับและที่สำคัญนะอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้คือสวยทุกคันเลยสุดยอดมากครับ